เห็นไหมไม่มีใครมองน้องเลย
ขอกดตังค์แป๊บนึงหรือขอคุยงาน
ถุงเอาถุงลงมาด้วย
เดี๋ยวก่อน
ค่ะ เสียงเข้าคลิป ชินต้องชิน ฮั่นเลี้ยงอะไรอ่ะ
ขอเป็นลูกกลุ่มเนาะเพราะท่านที่ไปเรียน จะถ่ายรูปไหมคะ
ค่ะมา
กลุ่มน้องกลุ่มน้องก่อนน้องกลุ่มน้องน้องก่อน ถ่ายทีละคนถ่ายทีละคน
เข้าไปเลยเข้าไปเลย เดี๋ยวพี่สั่งให้น้องเอ้ย
ช่วยถือเบ้า
กล้องนี้นะ
เอาแล้วกูยิ้มทำไมวะกูไม่ได้ร่วมถ่ายกับเขาเลย
อ่ะโอเค
มา
เจอกันนะ
กล้องนี้ค่ะกล้องเหลือง กล้องเหลืองนะนี่นะ1 2
ไอ้กลุ่มนี้ไหม
กลุ่มนี้
กลุ่มเรา
กลุ่มไหนอะ